สวัสดีครับแม่นุช
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามมาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณแม่นุชครับท่านผู้ชมครับ มี FC หลายท่านก็อยากฟังแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของคุณแม่ครับก็เลยเม่นมาให้ผมมาตามให้ครับผมก็ได้มาหาคุณแม่คุณแม่ก็ว่าคุณแม่ฝันแล้วแล้วก็ได้ตัวเลขรอบนี้ก็คือว่ามีตัวเลขที่เกี่ยวกับลูกนำเนาะแม่เนาะ
เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับลูก
ครับก็คือลูกชายคนนี้
จ้า ไปเรียนดนตรี
ก็ เป็นคนที่มักดนตรี
มักดนตรี
ครับ
ค่ะมักดนตรี
เดี๋ยวให้แม่นุชเล่าให้ฟังเนาะครับครับครับ
จ้าจ้าจ้า <coughs> จ้าลูกชายเพิ่นก็ไปเรียนดนตรีเนาะไปเรียนพุนละศรีสะเกษสะพานขาวพุ่นละหมู่เพิ่นพาไปเนาะ
ครับครับ
อุบลสายันซาวพาไป
อืม
ผัดไปในมื้อนั้นผัดไปเรียนอยู่สุรินทร์
ครับ
เรียนสุรินทร์เลยลบมาแล้วว่า อัน รถขวม
ครับก็คือมีงานอยู่สุรินทร์
มีงานอยู่สุรินทร์ไปกลับมารถขวมรถขวมอยู่บ่อนเจ้าแม่ฮันนี่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะ
อ๋อที่ออกข่าวอยู่
ขวมอยู่หันเลย
ออกข่าวอยู่
ออกข่าวอยู่นั่นแหละขวมอยู่หันเจ็ดคนอยู่ในรถ
ครับ ครับ
เจ็ดคนในรถบ่ตายคลานออกมาบ่ทุกคนเลยรถปีนทองเลย
อืม
อันล้อมันอยู่เทิงฟ้าพุ่นล้อมันนั่นรถตู้นะ
ไอ้รถตู้ ครับ
ปีนทองเลยบาดนี้เพิ่นก็คลานออกมาเลือดก็อาบเต็มแต่มันก็บ่เจ็บหลายเนาะในคิ้วในหยังแตกคือละนักดนตรีขวมมันขวมนะ
ครับครับ
อันนั้นมันขวมดนตรีรถหยังมันทับเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่ข้างหลังหมู่
อืม ครับครับ
ก็คลานออกมาข้างหลังเขาก็ว่าเขาก็ฮ้องหากันแซวๆเขาว่าอาจารย์อาจารย์วุฒิอยู่ไสอยู่นี่ครับเอายังอยู่บ่ทุกคนตัวนี้คลานออกมา
ครับ
พอติ๊กตึงก็มาจักตัวได้ขั้นบ่ได้พ่อคน
อืม ครับ ออกข่าวทัดอยู่ดิแม่
บ่ได้จบพ่อคนใดแต่อันนั้นแม่ใดแต่อีหยังใดใดแต่รถโรงพยาบาล
ครับ
เขาเอาไปปัวเนาะผู้ใดเจ็บเนี่ยหยังแน่
แต่ ครับ
บ้านนี้แม่ก็เลยเห็น แม่ลูกชายบ่แม่นเห็นแม่ลูกชายนะว่าแม่ซื้อเอาเด้ออันข่อยฝันยามใดคือมันเป็นเหตุยามใดนี่เลขมันสิมักออก
ครับ
มันก็เลยว่าสิซื้ออีหยังล่ะก็เลยว่าซื้อ5918ท้ายมันอันทะเบียนรถนั่น
อ๋อทะเบียนรถตู้ที่ว่าคว่ำ
จ้ารถตู้ความนั่น
คนบ่เป็นหยังจักคน
คนบ่เป็นหยังเจ็ดคนเข้าโรงพยาบาลเล็กๆน้อยๆเอ็กซเรย์หยังเรียบร้อยก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ
บัดรถนั่นซ่อมบ่ได้เลย
รถนี่พังเบิดเลย
มันพังหมดเลยซ่อมบ่ได้บัดนี้มันก็เลยบอกว่า
อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่พอดี
หน้าศาลแม่ฮันนี่
ครับ
บัดเพิ่นว่า5918 บาดนี้แม่ก็ได้5918แม่ก็เขียนไว้ลูกชายว่าเนาะ
อืม ครับ
แม่ก็เขียนใส่กระดาษไว้ปั๊บตกแรงมาบาดนี้แม่ฝันบาดนี้
ครับก็คือแม่เอาไปเสี่ยงเขาเอิ้นว่าเสี่ยงฝันใต้หมอน
เอาไปเสียงเสียงใต้หมอนเลย
ครับครับ
ว่ามันสิถือคือบ่ถือเนาะในความฝันก็เลยเป็นจังซี่
ครับ ครับ
ก็เลยฝันว่าอัน มีเด็กน้อยผู้หนึงน่ะว่า อันย่ามันเอิ้นย่าเนาะย่าย่าไปหาปลาปลาเอาไปก็ไปที่ล่ะก็เลยไปกับมันสองคน
ครับ
ไปหาปลาบวกบักไงก็เห็นบัดนี้ก็ไปงุ่มมันเป็นขี้ตมเนาะก็จับปลาขึ้นมาต้องซ้ำผีแล้วใหญ่แห้งปลาคอตัวนั้น
ครับ
จับสู้ขึ้นจังซี่ สู้ขึ้นปั๊บบาดนี้
อืม
จักแม่นเสียงปืนมาแต่ทางไหน
ครับ
ยิงปลาน่ะแม่ยิงปลาตุ่มมาจังซี่ปลานั่นแตกซะเลือดออกอาบแม่เต็มเลยเด้
ครับ
เลือดออกอาบเต็มย่อยในหนาแล้วยังก็เอามือเช็ดเช็ดจังซี่เนาะเลือดออกนะบัดอีมันซื้อปลาหมี่มันก็เลยแล่นมาอีปลาหมี่แล่นมาย่าย่าย่าถือรถย่าถือยิงบ่บ่ย่าบ่ได้ถือยิงปลามันเขายิงปลาว่าซั่น
อืม ครับ
บัดมันก็เลยว่ายังสิเช็ดเลือดออกให้ย่าย่าเต็มเลือดเต็มย่าเลยมันก็เช็ดเช็ดออกมันพอเช็ดแล้วมันก็เลยว่าโอ้ยบ่ออกดอกย่าจังได๋ก็ติดอยู่น้ำยาเต็มอยู่บ่ออกบ่ออกมันว่าไปล้างไปเมื่อบ้านเฮามันว่า
ครับ อืม
บัดก็ย่างเมื่อบ้านบัดพ่อ บัดนี้พ่อยหารเนาะมันก่อนสิแจ้งฝัน
ครับ
พ่อยหารว่าโอ้ยผู้ใดนั่นอันจูงรถมานั่น เอิ้นแม่ยายนุชเอิ้นแม่ผู้ใดจูงรถมาเพิ่นว่า
ครับ
แม่ก็ตื่นเลยเสลอตื่นเลย
อืม
บัดคนก็จูงรถผ่านมาหน้าบ้านอีหลีดังขวบขวบอยู่
ครับครับ
นั่นแหละก็เลยตื่นเสลอ
ครับ
แม่ก็เลยว่า ฝันจังซี่ปลากับตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่าเฮ้ยมันสิออกตัว81ของลูกชายบ่
อืมก็บ่แน่
บ้านนี้คือโซ่มือเอามือขึ้นจังซี่คือ85บ่แม่ก็ว่าเด้
ครับ
แม่ตีนะ
อ๋อก็คือแม่นุชตีให้81กับ 85 ครับแล้วก็มีเลขเด็กรถทะเบียนรถ
ก็ 85 ทะเบียนรถมันก็ 5 5981โอ้ย5918
59 5918อืมครับครับก็มีเพิ่มเติมเข้ามาแค่85
85เพิ่มเติมเพราะว่าคำว่าตีเล็กหน่อยไปนำมันก็81อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าปืนก็8อยู่แล้วปลามันก็8นะ
ครับ แม่น
แม่ตีได้ท่านผู้ชมตีแบบใด
ความฝันของแม่นุชนี่ก็คือว่าตะของฝันว่าไปได้ปลา
ได้ปลา
ครับปลานี่เป็นปลาหยังก่อนแม่
แต่ ปลาคอตัวบักใหญ่
ปลาคอ
โซ่สู้ขึ้นจังซี่ล่ะ
ครับแม่ก็เลยยกขึ้นพอยกขึ้นปุ๊บนี่มีคนเอาปืนมายิงปลา
ยกขึ้น เอาปืนมายิง
คือยิงใส่ปลาเลยปลานี่
ยิงใส่ปลายิงปลาแตกมูลเบิดเลือดสะออกอาบแม่เลยนะ
มุน ครับ เลือดสาใส่ตะของอาบตะของเลย
อาบเจ้าของเลยจนได้เอามือเฮ็ดเองจังซี่
ครับ
บัดนี้อันคนที่ไปมันนำเด็กหน่อยมันก็เอามือเช็ดให้
ครับ
มันก็ว่าบ่ออกดอกหญ้าบ่ออกดอกเมื่ออาบน้ำอยู่บ้านมันก็ว่า
ล่างจะได้ก็บ่ออก
ล้างเช็ดจังได๋ก็บ่ออก
ครับแปลว่าเลขนี้ต้องอยู่กับแม่แล้วเพราะ
มันต้องถือเนาะ
ครับแม่นแล้วเฮาล้างก็บ่ออกแต่ถ้าเฮาล้างแล้วมันออกไปสิมันสิบ่อยู่กับเฮาโชค
นั่นแหละจังว่า แม่นเนาะอันนี้มันล้างบ่ออกว่าอีน่ะมันว่าบ่ออกดอกหญ้ามันว่า
ครับ
ไปบ้านเฮาวันนี้ลูกชายก็ว่าแม่เจ้านี่เอาให้ได้เด้อเลขตัวนี้จะหมุนไปหมุนมานะมันว่าจังซี่
ครับครับ
ซื้ออยู่ในรถนี่ล่ะมันออกในรถแต่ให้เจ้าหมุนไปหมุนมามันว่า
อืมครับครับ
แม่สิหมุนแบบแม่ก็เขียนไว้
ครับ
518ไปจังซั่นแม่ก็เขียนคือกันเด้
ครับ
หมุนซ้ายหมุนขวานะ
อืม แปดเลขมันก็บ่หลายตัวเนาะแม่เนาะ
บ่หลายบ่หลาย
คือหมุนไปกลับไปกลับมาเพิ่มเติมเข้ามาคือ85แล้ว
85
มันสิเกี่ยวกับอายุแม่นำบ่เพราะว่ามันติดเต็มตัวแม่แม่แม่เกิดพศอิหยังครับ
ที่เต็มตัวเลย มันเกิดพ.ศ. 10มันก็55บ่55บ่ทันเต็ม
ก็คือ
54
54ย่าง55
55คือวันที่15พฤศจิกายนนี่จัง55
อ๋อก็คือแม่เกิดพ.ศ. 2510
10 10
ครับ นับรวมอายุได้50ถ้าตามพ.ศ.
เออ
ก็คือ55ปี
55
ครับ แต่ถ้าตามเดือนนี่ก็คือยังไม่ถึง55
ยังไม่ถึง
แม่เกิดเดือนไหนนะครับ
เดือนพฤศจิกาเดือนหน้า
พฤศจิกาโอเหลืออีก หลายเดือน
ปูนยามเกี่ยวเขา
ครับก็คือ54ปี เนาะแม่
54 ปี
54ย่าง55
ย่าง55
ครับก็ไม่แน่อาจจะเกี่ยวกับอายุของคุณแม่นุชด้วย
ก็บ่แน่
ครับ
ก็บ่แน่
เพราะว่า
แต่ว่าแม่ว่ามันต้องมีแปดมันปลานี่ล่ะจังใดก็
แต่ที่แน่ๆคือมีป่าเนาะแม่วางสิ
มีป่ามันต้องแปดปืนมันก็แปดเอา
ครับ
แม่ว่านะ
ปืนกับแปะผู้ชายที่มายิงนี่แม่เห็นเพิ่นบ่รู้จัก
บ่เห็นคนเลยเด้เห็นแต่ได้ยินเสียงปืนตูมยิงใส่ป่าเลยนะ
อืมครับครับ
บัดนี้อีน้อยๆมันว่าย่าถึงยิงบ่บ่ย่าบ่ได้ถึงยิงเขายิงปลาก็เลยว่า
ครับครับ
เออ
อืม
เอา เนาะ
เลขก็มี ที่ว่ารถตู้ของลูกชายความตอน หน้าศาลแม่ฮันนี่ครับ
ต้นหาสามแม่นี่ก็ 5918
ก็คือ 5918ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ คนที่ไปโดยสารไปรถตู้คือบ่มีผู้ใดเป็นหยังเนาะแม่
บ่มีไผเป็นหยัง7คนรอดเบิด
ครับก็คือมี7 คน
บาดเจ็บเล็กๆน้อย
ครับแต่รถน่ะพังยับเลย
ๆมุนใส่บ่ได้เลยหมุดรถนั่นซื้อออกใหม่เลย
ครับแม่นุชก็เลยว่าอย่าลืม5918นำครับท่านผู้ชมแล้วก็มีตัวเลขที่แม่นุชโดนยิงครับคือนี่คือความฝันเนาะ
มัน เออ
ก็คือปลา
ปลาก็คือ
ที่แม่นุชได้มาเนี่ยโดนยิงกระจุยเลยแล้วก็เลือดปลานี่ก็คือ
อ่า
ทั้งเนื้อทั้งเลือดก็คือติด ละลายใส่ตัวแม่นุชเต็มเลยเนาะล้างยังไงก็ไม่ออกครับแม่นุชเลยติดใส่ว่า8 81 81กับ 85ครับ
เต็มเลย 85 81 85แล้วปลาตายมีศูนย์บ่
กับโบเน่ได้ไหม
มันก็80นำแล้วแม่ก็แม่สิซื้อจังซี่ได้ในความฝันแม่
ครับ ครับ
แม่สิซื้อ81 85 80 แม่สิซื้อนะ
อ๋อ ครับมี81 85 80 ครับ
80 3ตัวของแม่นะตัวนั้นมันอยู่ในรถเนาะ
ครับ แล้วก็อายุของแม่นุชก็คือถ้าท่านผู้ชม ถามหาเนาะเดี๋ยวผมก็สิลงในรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำเพื่อนำไปประกอบการเสี่ยงโชค
ก็ลงจ้าจ้า จ้าจ้า
ครับก็คือแม่นุช เกิด เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2510
10
ครับอายุได้54ย่าง55ปี
จ้าจ้า
ครับก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าประมาณนี้ละ
ครับ แนวทางความฝันของคุณแม่นุชครับดูเพื่อความบันเทิงครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อ เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบการเสี่ยงโชคครับ
แนวทาง จ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงหยังเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับ
เสี่ยงโชคไป
ครับแม่มีหยังสิเว้ากับท่านผู้ชมอีกบ่ครับ
จ้าก็บ่มีหยังแล้ว <laughs> ให้ผู้ชมถือเลขถือหวยถือเบอร์หลายๆเด้
ครับสาธุเนาะแม่เนาะ
อค่ะ จ้าสาธุให้รางวัลที่หนึ่งให้แม่ถือนำแน่
ครับวัน ค่ะให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้าให้รางวัลที่หนึ่งนำเลยนะ
ครับครับ
โอ้จ้า
ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าจ้า